สนับสนุนโดยกูดพัท สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
กูเก๊แกะกล่องวันนี้มีอะไรมารีวิวคะ โอ้โห เยอะมากเลย
ถ่ายฝั่งนี้ด้วยสิ
ไหนดูสิ มาค่ะ อธิบายหน่อยค่ะ ว่า Care Bears ที่กูสะสมมันเป็นยังไงคะ
อันนี้นะคะก็เป็นตัวแรกนะคะซื้อจากบิ๊กซีเลยนะตอนนี้ก็
ไล่อันนี้คือเรียงตามที่ซื้อเลยใช่ป่ะ
ใช่
งั้นบอกชื่อทีละตัวเลยค่ะ
ตัวนี้เราชอบเรียกว่าน้องเน่านะคะเพราะซื้อตัวแรกเลย
ชื่ออะไรจริงๆชื่ออะไร
อันนี้ชื่อเบิร์ดเดย์ค่ะ
ชื่อเวดเดย์เป็นตัวแรกตัวที่สองตัวไหนคะโชว์ตัวที่สองค่ะ
เป็นน้องเน่า น้องเพลงค่ะบิ๊กซีนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นน้อง
ไม่เห็นกูหลบหน่อยลูก
อันนี้นะคะน้องฝน
น้องฝน
และอันนี้น้องพีม
ตัวต่อไปตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่ตัวแรกที่กูได้ใช่ไหมคะ ตัวต่อไป
ชื่อครีมนะคะ
จ้ะ
ซื้อจากห้าง
ตัวต่อไป
สายลุงค่ะซื้อจากห้าง
สายลุงแล้วอะไรอีก
แคนดี้
แคนดี้
กับคัพเค้กอันนี้คัพเค้กอัน้นี้แคนดี้นะคัพเค้กกับแคนดี้ซื้อพร้อมกันนะ
คัพเค ก แล้วตัวใหญ่อะ
และอันนี้คือภูมิใจที่สุดนะคะชื่อว่าน้องสตาร์
ทำไมภูมิใจเลยเนี่ย
เพราะว่าสีมันจะเป็นสี
อ๋อเป็นพาเทลผสมกันหลายสีเหมือนสายรุ้งอ่อนๆใช่ไหมคะ
ถ้าทุกคนมองดู ทุกคนต้องมองดู
ตัวต่อไปค่ะ
น้องมุกค่ะ
ไหนน้องมุกไม่เห็นเลยน้องมุกโดนบังตัวใหญ่หนีบหมด
น้องมุก
เอาออกมาโชว์หน่อย
น้อง มุกกับคัลเลอร์นะคะซื้อพร้อมกันเมื่อวานเลย
สดๆเลยใช่ไหมคะไหนน้องมุกตัวไหนน้องมุก สีม่วงแล้วไหนคัลเลอร์
คัลเลอร์
ตัวใหญ่คัลเลอร์มีความพิเศษยังไง
ที่สีนะคะมันจะไม่สีนะคะ
ไม่ใช่ลูกมันเป็นสียังไง ตัวสีหนึ่งแขนสีหนึ่งขาสีหนึ่งเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคทีนี้กูนั่งอธิบายหน่อยค่ะความแตกต่างของ Care Bear ที่กูซื้อมามันต่างกันยังไงบ้างคะ เอาเปรียบเทียบตัว
คุณจะเปรียบเทียบ ตอนนี้นะคะเราซื้อที่บิ๊กซีใช่ไหม
บิ๊กซีต้องบอกว่าทำไมนะบิ๊กซีเขาร่วมกับ
แล้วก็จะ
Care Bear ผลิตขึ้นมาเองถูกไหม
ใช่
ราคาจะถูกกว่า Care Bear ที่วางขายตามเซ็นทรัล
อันนี้แค่ตัว 250
300 กว่าบาทค่ะ
อันนี้จากบิ๊กซี จากห้าง
อันนี้คือห้าง
ทุกคน ให้หมด
ตัวนี้คือห้างทั่วๆไปนะพารากอนเดอะมอลล์เซ็นทรัลที่เขาขายอยู่ตัวเท่าไหร่
อันนี้
500กว่าบาท
ห้าง อันนี้ห้างนะคะและอันนี้ บิ๊กซีค่ะ
ต่างกันยังไง
ให้ทุกคนนั่งดูความแตกต่างจากน้อง นี่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะของแท้นะคะ
ต่างไงคะ ของแท้ดูตรงไหนคะ
นี่ค่ะตรง
ที่ตูดใช่ไหมคะทำไมคะ
เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูทุกตัวเลยว่าของแท้หรือเปล่า
หยิบตัวเดียวก่อนโชว์มาของแท้จะไม่ตูดจะเขียนว่าอะไรเนี่ยตูดเป็นรูปหัวใจเหรอหยิบมาใกล้ๆหน่อยหยิบโชว์หน่อย
ให้ดู ใช่ เขียนเหมือนกันหมดเลย
อ๋อคือเป็นรูปหัวใจแล้วเขียนคำว่า Care Bear
ใช่
อันนี้นะอันนี้ของ Big C ใช่ไหม ก็เหมือนกันเนาะเป็นพลาสติกเขียนว่า Care Bear แต่พลาสติกลอก
แล้วให้นั่งดูความแตกต่าง
อธิบายสิว่า Big C ต่างกันยังไง
ให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันว่าความแตกต่าง โอเคแต่เวลานะคะ 10 นาที
อ่ะอธิบายลูก อธิบาย เริ่มจาก Big C ก่อนความแตกต่างตรงไหนดูจากตรงไหน
นี่ทุกคน ขนบิ๊กซีมันจะไม่ค่อยนิ่มมันขนจะสั้นกว่า
ขนจะสั้นและไม่ค่อยนิ่ม แล้วถ้าอันนู้นน่ะซื้อในห้างทั่วๆไป
ห้างนะคะจะนิ่มแล้วก็ขนแบบ ไอ้ตรงนี้ค่ะไม่ได้คือตรงหน้าท้องเนาะ
หน้าท้องเป็นไง
ของบิ๊กซีจะเป็นแบบผ้า
ไหนโชว์ดีหยิบขึ้นมาโชว์ลูก
ถ้าของบิ๊กซีจะเป็นแบบผ้านะ
มันจะเรียบๆเหมือนเป็นผ้าสกรีนสีติดผ้าไปเลยใช่ไหม แล้วของทั่วๆไปอ่ะ
แต่ของห้างนะคะที่แพงกว่า จะเป็นปัก
ไหนขอดูใกล้ๆโชว์ใกล้ๆหน่อย เป็นรอยปักเป็นลายปักนะไม่ใช่สกรีนนะ แล้วมีตรงไหนอีกคะ
จมูกค่ะ
จมูกต่างกันยังไง
ตรงบิ๊กซีจะเป็นปัก
อ้าวหยิบโชว์สิลูกมองไม่เห็นเลย
นี่นะคะของบิ๊กซีจะเป็นปักนะ
เป็นแค่ปักธรรมดานะแล้วของห้างทั่วๆไปเป็นไง
จาก อันนี้นะคะจะเป็นของห้างนะคะก็จะเป็นพลาสติกนะคะ
โอเคพลาสติกมีตรงไหนไหม ที่แตกต่างกัน หมดแล้วเนาะ
มือค่ะมือ
มือทำไมคะ
ของห้างนะคะจะมีรูปหัวใจ
ไหนไม่เห็นเลยโชว์หน่อยใกล้ๆหน่อยค่ะ
ปักรูปหัวใจ จะมีรูปหัวใจ
มือ แล้วของบิ๊กซีอ่ะ
ของบิ๊กซีไม่มี
อ๋อแต่เท้ามีใช่ไหม
แต่เท้ามีเหมือนกัน
ดูดิ เท้ามีนะ เท้าเหมือนกันไหม เหมือนกันปักเหมือนกันเลยนะ ก็สรุปก็คือว่า
ทุกตัวที่เราซื้อมาของแท้นะคะมันไม่อยากซื้อของปลอม
ค่ะ สรุปก็คือของบิ๊กซีเนี่ย จะราคาถูกกว่าวัสดุก็ถูกกว่าถูกไหมวัสดุก็จะไม่ค่อยดีเท่ากับ ห้างที่เขานำเข้ามาใช่ไหมซึ่งจะราคาแพงกว่าใช่ไหมคะ บิ๊กซี300กว่าบาทป๋าจำไม่ได้เท่าไหร่แล้วในห้างอ่ะ590ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แล้วตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่ซื้อที่ไหนคะ
ตัวใหญ่เหรอคะตัวนี้หรือเปล่า
ตัวใหญ่ซื้อในห้างหมดเลยใช่ไหมเพราะว่าบิ๊กซีไม่ทำวิธีทำบิ๊กซีทำไซส์เดียวคือไซส์เล็ก
ใช่
แล้วกูชอบตัวไหนมากที่สุด
ย ให้เป็นน้องคัลเลอร์แล้วค่ะ
เอามาโชว์คัลเลอร์ชอบเพราะว่าอะไรลูก
ใช่น้องแบบแปลกมาก
น้องแปลกมากเลยใช่ปะ
แล้วลองแล้วน้องก็น่าจะเป็นน้องตัวนี้นะคะ
หัวสีอะไร หัวสีเหลืองตัวสีม่วง
ของแท้ค่ะ
แล้วไงแขนสีอะไรมั้งเนี่ย เหลืองกับชมพู ขาล่ะ ฟ้ากับเขียว ตัวนี้เราไปซื้อที่ไหนคะ
ห้างค่ะ
เราไปซื้อที่เซ็นเตอร์พอยต์ชั้น1ร้านอะไรจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ ซึ่งเขาก็เป็นร้านขายของ gift shop ขายตุ๊กตาใช่ป่ะ แล้วมี
ใช่ค่ะ
Care Bear เยอะด้วยเนาะ
พวก Care Bear แล้วก็แบบตุ๊กตาตัวใหญ่ๆค่ะ
นอกจากที่กูจะซื้อ Care Bear มาเล่นแล้วกูก็ยังไปหาชุดมาใช่ป่ะ แม่สั่งชุดมาให้เต็มเลยใช่ไหมโชว์หน่อยค่ะ มีชุดอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นชุดคู่
อ่ะหยิบโชว์ลูก
นี่นะคะเป็นชุดคู่แฝด
หยิบโชว์ด้วยหยิบโชว์ด้วยลูก แล้วมีชุดอะไรอีกลูก มีสีอะไรเนี่ย มีสีเหลือง มีหลายชุดเลย ชุดมันก็คือชุดไซส์ตุ๊กตาปกติเนาะ ก็ใส่ได้เนาะใช่ไหม
แล้วมีแบบกระเป๋าที่สองใบที่เหลือหายไปไหน
มีกระเป๋าให้ด้วย มีกระเป๋า แล้วมีอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
หมวก
หมวกที่คาดผมใช่ไหม ชุดก็หาซื้อได้ทั่วๆไป
ของเรา
เพราะว่า Care Bear เขาไม่ได้ทำชุดมาขายถูกป่ะ
ใน Shopee
เราก็ไปซื้อชุดที่มัน
แต่บางที่
ใส่ตุ๊กตาหมีทั่วๆไป
แต่บางที่เขาอาจจะแบบมีชุดขายด้วย
ก็เราไปหาซื้อชุดของตุ๊กตาหมีที่มันเป็นไซส์ทั่วๆไปถูกไหม
ใช่แต่เราอะหาทั้งแบบปกติไม่เจอเลยสั่ง Shopee
อ๋อ เราสั่งใน Shopee
ถูกกว่ามาจากจีนด้วยนะ
ส่วนใหญ่ถ้าหาง่ายๆก็จะเป็น Care Bear ไซส์เล็กใช่ไหมคะ ทีนี้
ใช้ใหญ่ไม่เคยให้
ให้กู๊ดหยิบขึ้นมาหนึ่งตัวแต่งตัวให้ดูหน่อยค่ะ ว่าแต่งตัวออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ เลือกมาเลยค่ะ เอาใครดีคะ
มุกแล้วกันไม่เคยใส่ชุดของมุกนะคะจะให้เป็นชุดนี้เลย
มาออกมา เอาชุดไหนคะ หยิบมา
ชุดสตรอเบอรี่กับองุ่น
ใส่ชุดให้น้องเร็วๆเข้าค่ะ
นี่ต้องใส่จากข้าง
ใส่จากไหน
ค่ะ
ใส่หัวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า
หัวใหญ่
หัวมันจะติดใช่ไหมคะ ใส่ขาขึ้นไปแล้วก็ใส่แขนทีละข้าง ได้ไหม ต้องดึงขึ้นไปให้สุดก่อน
ที่สุดนะ
แล้วก็สวมแขนเข้ามา
ตัวน้องใหญ่ไปหน่อย อ้วน
แต่ตุ๊กตามันยืดหยุ่นได้ใช่
แต่มันยืดได้นะ เดี๋ยวขอใส่ให้ดู
ดึงข้างหลังขึ้นมาเลยดี เรียบร้อย เรียบร้อยไหม
น่ารัก ค่ะ
ใส่ชุดเสร็จแล้ว ใส่กระเป๋าต่อเป๋าใส่จากทางไหน
กระเป๋านะคะใส่ทางหัวได้นะ ใส่ทางหัวได้นะคะ
เหรอ เพราะว่ากระเป๋ามันใหญ่ใช่ปะ
เจอสลัด
โซ่มันใหญ่
แต่คุณก็แบบก็ขยับ
ต้องเอาแขนออกมาข้างนึง เรียบร้อยเอาโชว์ ใส่หัวหน่อยไหมใส่หมวกหน่อยไหม
เอาหมวกอันนี้
เอาไหน
แมว
คาดอะไรมันเป็นที่คาดผมหรือไง
ใช่
ใช่ไหม คาดขึ้นมาสูงๆหน่อย เสร็จหรือยัง
เจ็บโซ่
เสร็จเรียบร้อยเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย สวยงามมาก อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สำหรับใครถ้าสนใจก็สามารถไปซื้อชุด
ซื้อจ้า
มาใส่เหมือนกูได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบรายการแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องโตกูด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย